หน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชรพลละเอียดชื่อมวยชื่อขุมทรัพย์ ส.ประสพโชคครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเก้าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ประสพโชค
อยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมละมั่งอยู่นั่น
พี่ๆในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ยี่สิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอสิงห์ใหญ่เนาะ
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยัง
ยังเลย เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี ต่อยตามสไตล์
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเข้าเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราไปต่อยที่ไหนมา
เวทีมวยปทุมครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะหรือแพ้ ชนะ
ชนะครับ
ชนะคะแนนเหรอ
ครับ
อันนั้นช่างต่อยใช่ไหม
ครับ
เวทกี่กิโลวันนั้น
ยี่สิบห้าจุดห้า
ก็เอาวันแต่วันนี้ต่อยยี่ห้าเนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง เกินหรือขาด
เกินจุดหนึ่งครับ
อ๋อเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ หนึ่งโลสองโลสามโลเงี้ย คุมกี่กิโล
สองโลครับ
สองโล ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบหกสิบไฟ
คน อ่า คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย อ่ะ ฝากเชียร์
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ
โอเค